มาที่ความยิ่งใหญ่สมการรอคอยนะคะ ความยิ่งใหญ่สมการรอคอย นักท่องเที่ยวร่วมชมความสวยงามสุดอลังการ ขบวนแห่อัศจรรย์3ปราสาทผึ้งสกลนคร ในงานประเพณีแห่ปราสาทผึ้งและแข่งขันเรือยาว ชิงถ้วยพระราชทานประจำปี 2567 มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระดับชาติ ซอฟต์พาวเวอร์จังหวัดสกลนครค่ะ ที่บริเวณแยกหอนาฬิกา ถนนสุขเกษม เขตเทศบาลนครสกลนคร นายชูศักดิ์รู้ยิ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยนางชุติมารู้ยิ่ง ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีปล่อยขบวนแห่ อัศจรรย์3ปราสาทผึ้งสกลนคร ในงานประเพณีแห่ปราสาทผึ้งและแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานจังหวัดสกลนครประจำปี 2567 ค่ะ
ซึ่งจังหวัดสกลนครร่วมกับเทศบาลนครสกลนคร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน ร่วมกันจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ได้พระราชทานถ้วยรางวัลพระราชทาน ในการแข่งขันเรือยาว การประกวดปราสาทผึ้งโบราณ และปราสาทผึ้งประยุกต์ให้กับจังหวัดสกลนคร ร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดีความสามัคคีของคนในชุมชน ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ อีกทั้งยังเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระดับชาติ และเป็นซอฟต์พาวเวอร์จังหวัดสกลนคร กำหนดจัดการจัดงานขึ้นระหว่างวันที่ 12-17 ตุลาคม 2567 ที่บริเวณศูนย์ราชการ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร และสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์สกลนครครับ
ซึ่งขบวนแห่ปราสาทผึ้งในปี 2567 ค่ะ มีนักท่องเที่ยวมาร่วมชมงานกันอย่างหนาแน่น ตื่นตาตื่นใจกับอัศจรรย์3ปราสาทผึ้งสกลนคร ซึ่งประกอบด้วยปราสาทผึ้งโบราณ ปราสาทผึ้งประยุกต์ และปราสาทผึ้งสร้างสรรค์ โดยปีนี้มีขบวนแห่ปราสาทผึ้งรวม 10 ขบวนด้วยกันนะคะ พร้อมกับการแสดงศิลปะวัฒนธรรม ประกอบขบวนปราสาทผึ้งจากทั้ง 18 อำเภอ โดยปราสาทผึ้งทั้งหมดจะไปรวมกันที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา องค์พระธาตุเชิงชุม และหลวงพ่อพระองค์แสน สำหรับประชาชนตลอดจนนักท่องเที่ยวค่ะ สามารถชมปราสาทผึ้งในกิจกรรมปราสาทผึ้งเบิ่งได้ตลอดเดือน ที่บริเวณวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร และวัดในกลุ่มชุมชนที่ทำปราสาทผึ้งตลอดเดือนตุลาคมนี้ค่ะ สวยงามมากทีเดียวค่ะ
ครับ